อันนี้การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน เพียงว่าเราดูปริยัติเพียงเป็นแผนที่เดินเท่านั้น การปฏิบัติธรรมจริงๆเป็นเรา การเดินทางจริงๆเป็นเรา นั่น นั้นเรื่องปัญญาเรื่องสตินั่นเราพยายามสร้างขึ้นเอง คิดขึ้นเอง เห็นสิ่งใดประสบตาประสบหูเรา ก็นำสิ่งเหล่านั้นมาพิจารณาให้รู้เห็นชัดในของสิ่งเหล่านั้น อย่า เมินเฉย ว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมดาไป ตัวธรรมดานั่นแหละ จึงทำให้เราเป็นธรรมดาอยู่เท่าปัจจุบันนี้ และก็จะเป็นธรรมดาต่อไปในอนาคตหาทางสิ้นสุดไม่ได้ นี่ นี่เราเป็นนักปฏิบัติ ก็ต้องเอาหลักธรรมดามาเป็นพื้นฐาน สมมติว่าเราไปเห็นสิ่งใด เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย หรือเห็นคนเสียหลักเสียใจที่ไหนก็ตาม ก็เอาหลักธรรมดาเหล่านั้นมาพิจารณาด้วยสัญญา สัญญาตัวนี้เป็นแม่ทัพ เป็นจุดยืนของปัญญาด้วย ไม่ใช่ว่าจะเป็นของเร็วๆ ถ้าว่าสัญญาไม่มีในใจแล้ว ตัวปัญญาเราจะเอาพิจารณาอะไรมาคิด ตัวอย่างข้างพุทธกาล หรือพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ก่อนท่านพระองค์จะออกบวช พระองค์ก็ไป ทรงสวนอาอุทยานเนี่ย ไปกับนายฉันนา ไปเห็นคนแก่ พระองค์ก็ จำไว้ ไปเห็นคนเจ็บ พระองค์ก็เอามาจำไว้ ไปเห็นคนตาย พระองค์ก็มาจำไว้ เมื่อจำไว้มาแล้ว เมื่อจำไว้แล้วก็เอาสิ่งที่จำนั่นแหละมาพิจารณารวมๆกัน ไปเห็นคนแก่เป็นยังไง ก็เอามาพิจารณา ไปเห็นคนเจ็บเป็นยังไง ก็เอามาพิจารณา ไปเห็นคนตายเป็นยังไง ก็เอามาพิจารณา เห็นคนกำพร้าอนาถาขอกินขอทานตามตลาดลาดเรือเป็นยังไง ก็เอามาพิจารณา นี้เรียกว่าสัญญาความจำ ความจำได้ นึกเอา จำเอา ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วแล้วไป อันนั้นเรียกว่ารูปธรรม รูปธรรม แสดงในโลกนี้อยู่ประจำวัน ประจำเดือนประจำปีอยู่เสมอ แต่เราก็ไม่มีปัญญาที่จะไปนำมานึกมาคิดติตองไข้ควร ก็ถือว่าเป็นธรรมดาไปเสีย ผลประโยชน์ก็มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกันกับไก่ที่คุ้ยเขี่ยตามพื้นแผ่นดิน ถึงของนั้นจะมีค่ามีราคาจะว่าเป็นเพชรเป็นพลอยอย่างนี้ก็ตาม ก็เลยถือว่าเป็นธรรมดาไปซะ ไม่สนใจในของสิ่งนั้น ถือว่าเป็นของที่ไม่มีราคา อันนี้ธรรมะพุทธเจ้าจะว่ามีทั่วๆไป มีเต็มโลก โลกอยู่ที่ไหนธรรมก็อยู่ที่นั่น เพราะธรรมกับโลกแยกกันยังไม่ออก ในเบื้องต้นจงเป็นอย่างนี้ก่อน โลกอยู่ที่ไหนธรรมก็อยู่ที่แห่งเดียวกัน ทีนี้การพิจารณาโลกทั้งหมดนี่ก็เพื่อให้ว่าให้จิตใจเรารู้โลก รู้จักความจริงของโลก